ประชาชนชาวจังหวัดยะลานะคะได้มีการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ รอบใหม่แล้วนะคะกว่า เก้าหมื่น รายด้วยการที่เช็คผลไม่ผ่านนะคะ ซึ่งตอนนี้มีการแก้ไขจำนวนมากเลยนะคะ และล่าสุดค่ะทางคลังได้มีการขยายเวลาลงทะเบียนจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ค่ะ บรรยากาศการลงทะเบียนโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รอบใหม่ที่จุดรับลงทะเบียนที่ว่าการอำเภอเมืองยะลาวันนี้ ยังคงมีบรรดาประชาชนทั่วไปนะคะทยอยนำเอกสารหลักฐานเพื่อที่จะรอลงทะเบียนตามขั้นตอนกันอย่างต่อเนื่องค่ะ มีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกพร้อมทั้งให้คำแนะนำนะคะแก่พี่น้องประชาชน นอกจากนี้ค่ะผู้ที่ตรวจสอบสิทธิ์ลงทะเบียนไม่ผ่านได้นำเอกสารต่างๆมายื่นเพิ่มเติมให้กับเจ้าหน้าที่อย่างต่อเนื่องค่ะ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลว่าตั้งแต่เปิดให้มีการตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนผู้ที่มีเอกสารไม่ครบจำนวนมากเลยนะคะมายื่นแก้ไขเพิ่มเติมส่วนใหญ่ก็จะเป็นเอกสารคู่สมรสบุตรสามีไม่พบนะคะไม่ได้จดรับรองบุตรต่างๆซึ่งในส่วนข้อมูลโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รอบใหม่สำนักงานคลังจังหวัดยะลาล่าสุดนะคะมีผู้ลงทะเบียนสะสมแล้วตั้งแต่วันที่ ห้าถึงเจ็ด ตุลาคมจำนวน แปดหมื่นแปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก รายจากผู้มีบัตรเดิม หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันสองร้อยสามสิบเก้า รายค่ะแบ่งเป็นลงทะเบียนณหน่วยรับลงทะเบียนที่ว่าการอำเภอ แปด อำเภอ เจ็ดหมื่นห้าพันสามร้อยสิบสาม รายที่ธนาคารกรุงไทย หก สาขา หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยหกสิบสาม รายค่ะ ขณะที่ล่าสุดทางกระทรวงการคลังได้มีการขยายระยะเวลาการลงทะเบียนนะคะจากเดิมเริ่มลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ ห้า กันยายนที่จะไปสิ้นสุดกันในวันที่ สิบเก้า ตุลาคมค่ะได้มีการเลื่อนไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ค่ะทั้งนี้ประชาชนจังหวัดยะลาก็สามารถที่จะลงทะเบียนกันได้นะคะที่หน่วยรับลงทะเบียนที่ว่าการอำเภอทั้ง แปด อำเภอและ หก สาขาของธนาคารกรุงไทยหรือจะลงทะเบียนผ่านทางบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ด้วยค่ะส่วนผู้ที่ลงทะเบียนไปแล้วก็สามารถที่จะตรวจสอบการลงทะเบียนได้ทุกวันศุกร์นะคะผ่านทางเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะรวมไปถึงถ้าเกิดว่าพบสถานการณ์การลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ผู้ลงทะเบียนก็จะต้องแก้ไขข้อมูลนะคะณจุดที่เราได้ไปลงทะเบียนไว้ให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สาม พฤศจิกายนค่ะซึ่งจะมีการประกาศผลในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาพฤศจิกายนนี้ต่อไปอีกด้วยค่ะ